วันที่สองก็เสร็จเรียบร้อยขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้มีโจกมีลาภได้บุญได้กุศลนะครับขอบคุณครับ
ถูกหวยทุกคนเนี่ย ถูกหวยทุกคนเหรอ
หมดต่อไปเนาะ
จอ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 
ของประเทศ
จอจอ
คุณแซกคุณแซก
มันกัน ก็ ก็ถือว่าตรงนี้เป็น ส่วนหนึ่งของ การ พัฒนาของ ชุมชนของชาวบ้านครับ มาครั้งแรกนะครับผมเรียกว่า ตั้งออฟโรดนี่ อย่างหนึ่งคือเรื่องของการระบบนะครับส่วนหนึ่งการระบบการสร้างนั่น ในส่วนนี้นะยอมรับว่าตรงนี้ การสร้างครับตรงนี้นะครับ ก็มีส่วนหนึ่งของ ชาวบ้านสนามเหนือทุกคนนะครับ สามารถมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ ทั้งผมก็ขอขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวคุณขับรถยนต์กันที่เนี่ยนะ
ช่วงช่วงนี้ผ่าน ก็จะมีประมาณประมาณเดือน
สู้สุดยอดครับวันนี้
อ่าเท่ากันแน่นอนตามอัธยาศัยนะเก็บข้าวเก็บของกันนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ